สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผมมาสเตอร์เบสอาจารย์เบสท์ ทิณกรเจรจาปรีดีนะครับ แล้วก็อยู่กับวิกกี้บิกรัมซิงห์นะครับ แล้วก็ทาง ไอ เอช เจ นะครับ วันนี้ทริปนี้ต้องบอกว่าเรามีภารกิจนะครับ เนื่องจากว่าในปี สองพันสิบแปด ผมและวิกกี้นะครับได้มาทำการพูดคุยนะครับกับหนึ่งสถานที่เป็นความตั้งใจของเรามากๆ ที่เราอยากจะสร้าง Pandal เป็นตัวแทนของประเทศไทยนะครับ ในทริปนี้เราก็เลยมาเขาเรียกว่าสานต่อความตั้งใจว่าเราจะสร้างองค์พระพิฆเนศใช่ไหมครับอเดช
Yes.
อ่าวันนี้ในทริปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยรายละเอียดนะครับ แล้วก็ดีเดินทางไปจัดสร้างองค์พระพิฆเนศว่าเราจะทำองค์ขนาดเท่าไหร่
ใช่
ค่าใช้จ่ายยังไงมีรายละเอียดแบบไหน เพื่อให้ทริป Ganesh Chaturthi ปีนี้มีแต่ความสุขมีแต่ความสำเร็จนะครับ ใช่ไหมวิกกี้
ใช่ครับ
เล่าหน่อยเล่าหน่อย
ปีนี้
อ่าปีนี้เป็นยังไง ปีนี้นี่
เราก็สร้าง Pandal นะครับ
ครับ
แล้วก็ไม่เคยไม่เคยใครทำเลยนะ แต่ขอบคุณอาจารย์เบสกับอาเดชก็
ใช่ นี่เลย
ปีนี้ก็เรามีโปรแกรม แล้วก็ไม่มีปัญหาโควิดก็มาสร้าง Pandal อยู่ที่มุมไบ
ใช่ครับ
อยู่ที่ไหนครับอาจารย์จำได้ไหม
อยู่ที่โคลาอิส
ถูกต้อง
อ่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่เราสามคนยืนอยู่นะครับ เราอยู่ที่จูฮูบีชเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่มีความสวยงามมากนะครับ เอานี้เอาเอาความรู้สึกส่วนตัวผมอะชอบ Visarjan ที่จูฮูบีชเพราะว่าอ่าสิ่งแรกทรายสะอาด
จูบี ใช่
<laughs> ทรายสะอาดละเอียดเข้าไป แล้วก็สิ่งที่สองคือเนี่ยบรรยากาศชิลๆและก็มีความสุข ปีนี้ผมก็เลยจะมา Visarjan นะครับ เอาองค์เนี่ยมา Visarjan ที่จูฮูบีชนั่นเองนะครับ
จูฮูบีชครับ
แล้วก็พักที่ไหนพิกกี้บอกหน่อย
พักที่ดีนะครับรามาดานี่ติดกันที่ทะเลครับออกที่รามาดาแล้วก็มีวิวทะเล
อืม
แล้วก็ใกล้ๆนี้มีโรงแรมรามาดาโนวเทลแสงเจินติดกันสามโรงแรมนะครับ
อืม
แล้วก็นี่วิวก็สวยมากนะดูเลยครับ
ครับ นี่ข้อดีมากๆก็คือว่าผู้ที่มาทริปนี้มาพักอยู่ริมทะเล สมมุติว่าจบพิธีแล้วแต่ยังยังไม่หายฟินอ่ะ ก็คืออาบน้ำนู่นนี่นั่นลงมาดูเขา Visarjan กันถึงเช้าเลย
ใช่ครับ
มีความสุขมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าทริปนี้เราจะพูดคุยทำสัญญานู่นนี่นั่นยังไงบ้างนะครับ ไปลุยกันสามหนุ่มสามมุมอินเดียวันนี้เราจะมาดูสถานที่กันนะครับ ทริปนี้ผมมากับอเดชนะครับ ฮัลโหลอเดช แล้วก็วิกกี้บิกรัมซิงห์นะครับแล้วก็โยกีนี่ใครก็เห็นโยกีในทริป
สวัสดีครับ
Ganesh Chaturthi สองพันสิบเก้า นะครับ อ่าปีนี้วันนี้นะครับวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับ หลังจากที่เรามีความตั้งใจที่เราอยากจะสร้าง Pandal นะครับ หรือว่าซุ้มพระพิฆเนศที่มุมไบนะอินเดียในช่วง Ganesh Chaturthi นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ แล้วก็เกิด โควิดมานะครับ ตลอด สี่ ปีไม่ได้จัด Ganesh Chaturthi เลยนะครับ จนมาถึง สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้นะครับ ก็ได้มาสานต่อความตั้งใจนะครับ กับเพื่อนๆ กับผู้ศรัทธานะครับ แห่งองค์พระพิฆเนศนะครับ และปีนี้เนี่ยมาเพิ่มเติมก็คืออเดชนะครับ ที่มาร่วมแจม <laughs> ผู้ที่จะส่งองค์พระพิฆเนศไปให้เรานี่แหละนะครับ อ่าคราวที่แล้วที่ผมถ่ายไว้คลิปที่ผ่านมาเนี่ยไปย้อนดูกันได้นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วก็ มาดูที่โคลาอิสนะครับ ซึ่งสถานที่ก็จะใกล้ๆกับ สนามบินฉัตรปตีชีวจีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ และการเดินทางมาในครั้งนี้นะครับ คือช่วงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ครับ เพื่อมาพูดคุยและพบเจอกับเจ้าของสถานที่ นั่นคือกาก้าบาสกามาทรีและคณะ มาดูพื้นที่และทิศทางการตั้ง Pandal นั่นเองครับ ตอนนี้เราถึงแล้วนะครับโคลาอีสที่เราเคยมาดูเมื่อปี สองพันสิบ แปด มาดูความอัปเดต ตอนนั้นมายังไม่มี เค เอฟ ซี เลยนะ ตอนนี้มี เค เอฟ ซี นะ
เขากำลังสร้าง
อ่า เนี่ย เหมือนเดิมมุมเดิมเลย นี่ ถึงแล้ว โอ้ได้ถือว่าเปลี่ยนแปลงมากนะครับ ตอนที่เรามาดูตอนปี สองพันสิบแปด คืออาคารเนี้ยยังสร้างอยู่ยังไม่เสร็จ แต่ตอนนี้เสร็จหมดละ มี เค เอฟ ซี มี McDonald's มีร้านอาหาร มี Burger King เป็นแฟชั่น food entertainment ที่นี่ work สนุกสนานอยู่หน้า เหมือน community mall อันนี้ก็เป็นไอสถานีรถไฟที่เรามาถ่ายที่ผมมาเปิดสวัสดีครับ Master Best ตรงนี้ เหมือนเดิมเลย
शुभ कार्याचा आरंभ तू मोरया, आम्हा भक्ताचा तारक तू मोरया, तुझ्या भेटीची आस आम्हाला.
ตรงนี้เลย this location ตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เราจะสร้างสร้าง
अपना फेस किधर ओपन होता है उस तरफ?
Pandal นะครับ มุมเดิมที่เราเคยคุยกันไว้เมื่อ ปี สองพันสิบแปด ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม วันนี้ วันที่ สิบสอง นะครับ ก็ได้กลับมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ตามความตั้งใจแล้วก็ปณิธานที่คิดเอาไว้นะครับ ก็บริเวณพื้นที่ตรงนี้ คือความความกว้างนี่ประมาณ สิบ เมตร
ใช่สิบเมตรแล้วก็สิบ
แล้วก็ลึกไปทางนู้น
สิบสิบสองเมตร
สิบสอง เมตร ซึ่ง หันหน้าไปทางสถานีรถไฟใช่ไหม
Face किधर इधर ओपन होता है ना?
Front the front the front Pandal
ऐसी बैठेगी कैसी? ये मूर्ति अंदर बैठेगी ऐसी, और ये गेट रहेगा, पब्लिक इधर से एंट्री करके दर्शन लेके बाहर।
อ๋อ เข้ามาทางนี้ แล้วก็โค้งไปทางนี้ มูรตินี่ face this side right
इधर से लाइन लगेगी।
อ่าฮะ ใช่ไหมพระพิฆเนศหันไปทางนี้
ये का फ्रंट गिरता है।
ก็หันหน้าไปทางตะวันออก ก็มีพื้นที่ให้ทำปูจาได้สบาย หันหน้าไปทางตะวันออกฝั่งนู้น is very good นะเราดูพื้นที่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ไปคุยกันที่วัดพระศิวะนะครับ ก็เป็นอย่างที่พูดไว้เมื่อเป็นสองพันสิบแปดก็ยังเป็นเหมือน ท่า รถตุ๊กๆเหมือนเดิมดู ยาวปรี๊ด เป็นไงบ้างเมื่อกี้
ดีใจนะมันตอนนี้ก็ไปวัดคุยก่อนก็ปีนี้ทำ Pandal เลย
ทำเลยปีนี้ผมว่าที่นี่แหละ work เพราะว่าเราดูไว้แล้ว เราคุยกันไว้ตั้งแต่สี่ปีที่แล้ว
ใช่แต่มีโควิดมาก็มัน
เราคุยตั้งแต่สองพันสิบแปดธันวาคมนะครับสองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ห้าปีนะสี่ปีกว่าเกือบห้าปีที่เราได้มาคุยกับทางทีมนี้นะครับ
ห้าปีแล้ว
ก็ <laughs> happy นะจริงๆยังไม่ได้เริ่มเลยนะแต่มีความสุขแหละ
ใช่ แล้วก็วันนี้เป็นโปรแกรมจบอยู่ที่วัดเลยวัดศิวะ
อ่า เมื่อเช้าเราก็มาไหว้พระศิวะไปก่อน
แล้วก็มาอีก
วันนี้ก็มาไหว้พระศิวะอีก
आरंभ तू मोरया, आम्हा भक्ताचा तारक तू मोरया, तुझ्या भेटीची आस आम्हाला गे जीवा, तुझ्या भेटीची आस आम्हाला गे जीवा, तुझ्या उत्सवाला आज रंग आला, माझा मान खुर्दचा वरद विनायक आला.
ซึ่งการพูดคุยก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นแบบครอบครัวพระพิฆเนศทางฝ่ายคณะของโคลาอีสเนี่ยก็มีความยินดีอย่างมากครับที่เราจะไปสร้างพระพิฆเนศในพื้นที่ของเขาและผมก็ได้บอกความต้องการที่คิดเอาไว้เขาเรียกว่าสะสมไว้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้วทีมงานก็พร้อมสนับสนุนเป็นอย่างดีครับทางคณะขอเวลาในการสรุปรายละเอียดประมาณ สาม วันซึ่งก็เป็นโอกาสดีที่เราจะเดินทางไปยังเมืองอื่นพูดคุยกับศิลปินครับผู้จะรังสรรค์องค์คเนศสุวรรณโนประทับราหูและเดินทางไปยังปูเน่กันต่อเพื่อไปนัดแนะกับท่านสุนีที่วัดศรีมันดักดูเศษฮาวายกนาปติด้วยครับ ตอนนี้ก็คือเราสรุปกันนะครับ คือจากที่เคยคุยเรื่องสถานที่ตอนนี้คุยเรื่องแบบ detail แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องรายละเอียด
काका सब चीज देख लेते हैं, मगर अब चाहने वाले के ऊपर होता है।
ขนาดต่างๆ ไซส์วันนะครับแล้วก็เรื่องรายละเอียดต่างๆในการทำ Visarjan การแห่การใช้ แสงสี
जाने से पहले बॉम्बे जाने से
เสียงไฟต่างๆทุก อย่าง
यहाँ से जाने से पहले एक बार आप लोगों से मिलके डिस्कस और करके।
วันนี้เราเคลียร์กันกับ ทีมงานของทางโคราอีสนี่นะครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะว่า เราลุยอยู่แล้ว อ่าแล้วก็สรุปประมาณนี้ครับก็คือ อ่าอีกประมาณ สองถึงสาม วันนะครับ ก็จะมาคุยเรื่องรายละเอียดที่ ชัดเจนแล้วก็ทำ contract นะครับ ก็จะได้เริ่มในเรื่องของการสร้าง Pikanesuan Devalai Pandal นะครับ ที่มีความตั้งใจมานานมากๆ ก็ทีมงานที่นี่ก็มีความรู้สึกดี แล้วก็ยินดีที่ได้พบกันอีกครั้ง <laughs> หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ เพราะฉะนั้นปี Ganesh Chaturthi ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม รับรองว่าเราจะได้มา ในฐานะเจ้าภาพของการสร้างซุ้มและก็การสร้างพระพิฆเนศนะครับ คเนศสุวรรณโน นะครับ ประทับราหูองค์นี้ แล้วเราก็จะได้ไปทำการแห่ในวันที่ ยี่สิบแปด อย่างยิ่งใหญ่บอกได้เลยนะครับ ผมคุยกับทีมงานแล้วว่าเราจะแห่อย่างยิ่งใหญ่ไปที่ทะเลนะครับ ทะเลอาระเบียนนะครับ ไปส่งเสด็จองค์พระพิฆเนศ อย่างยิ่งใหญ่ในปีนี้แน่นอนนะครับ
Ganpati Bappa मंगलमूर्ति।
विनायक आला, माझा मान खुर्दचा वरद विनायक आला.
ตอนนี้เดินกลับมาบริเวณพื้นที่ที่ทำ Pandal อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เราจะ ถ่ายรูป เหมือนตอนปี สองพันสิบแปด ให้เห็นความแตกต่าง
तू वक्रतुंड तू मोरेश्वरा, तू गिरिजात्मका पार्वती.
ลองจินตนาการดูนะครับ คือด้านหน้าคือคนตรงเนี้ย ทางเข้าเข้ามาเสร็จปุ๊บ Pandal ก็จะเข้าไปข้างใน อีกสิบกว่าเมตร แล้วองค์พระพิฆเนศของเราจะตั้งอยู่ตรงนี้ หันไปทางทิศตะวันออกนี้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็รออีกประมาณ สามสี่ วันนะครับ อ่าผมจะเดินทางกลับ ที่กรุงเทพเนี่ยวันที่ สิบหก เพราะฉะนั้น อ่าประมาณวันที่สิบ สิบหกนี่แหละ ก็จะมาเจอทางคณะอีกทีหนึ่งแล้วก็มา sign contract ช่วงขณะที่เรารอเนี่ยนะ ก็เปลี่ยนแผนตอนแรกว่า จะไม่ได้ไปปูเน่นะครับ แต่พอเราเคลียร์งานได้รวดเร็วมากนะครับ นี่วันแรกเองที่มาถึงก็คือ สิบสอง กุมภาพันธ์เนี่ย พรุ่งนี้ไปคุยกับเรื่องของการสร้างองค์ก่อน กับโรงงานที่ทำ mud นะฮะหรือว่าปูนปลาสเตอร์ โคลนพวกเนี้ยที่เอาไว้ทำ Visarjan หรือ eco-friendly เอ่อไปทำคุยเรื่องของการทำองค์เสร็จปุ๊บ ก็จะไปปูเน่เลยนะครับ ไปคุยกับสุนีไปคุยเรื่องที่เอ่อเราจะทำพิธีแล้วก็ให้คณะเนี่ยได้ร่วมกันสวด มหามังกลาวอาราตีนะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ย เราจะมาทำแค่อภิเษกเท่านั้นเองนะครับ ก็คือที่เราไปนั่งทำปูจาทำอภิเษก แป๊บๆแล้วก็ออกไปอารตีข้างหน้าเบื้องหน้าองค์ แต่คราวนี้เราจะสวดมหามังกล่าว ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วก็มีความสุขได้ราชาได้ราชานองค์ดักดูเสกกันแบบเต็มอิ่ม อันนี้คือความพิเศษของทริปนี้ที่ผมมีความตั้งใจมากมากนะครับ ที่อยากจะให้คนที่ได้ร่วมเดินทางได้มีความสุขเหมือนที่ผมมี <laughs> ในการปูจาในการบูชาองค์พระพิฆเนศนั่นเอง
मोरया नव्या रंगाचा आकार तू मोरया,
หลังจากที่ประชุมงานครั้งแรกเรานัดประชุมกันอีกครั้งในค่ำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ เพื่อสรุปรายละเอียดทั้งหมด ซึ่งบอกเลยครับว่าทุกๆอย่างนั้นลงตัวมากๆ ในโปรเจกต์ร่วมจัดสร้างพันดาวในนาม Pikanesuan Cha raja by Master Best from Thailand ซึ่งทุกท่านสามารถไปติดตามการจัดสร้างได้ที่เพจนี้เลยครับ และองค์ที่เราจะจัดสร้างก็คือ องค์คเนศสุวรรณโนประทับราหู องค์ใหญ่ขนาด เก้า ฟุตครับ เป็นองค์ตัวแทนของประเทศไทย และเราจะนำองค์นี้ทำพิธีตลอดเทศกาลจตุรถี และ Visarjan ที่หาดจูฮูบีชนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นปีนี้ผมอยากจะให้ทุกท่านได้มาร่วมกันสร้าง ได้มาร่วมกันสรรเสริญองค์พระพิฆเนศ ซึ่งเป็นองค์ที่คนไทยช่วยกันสร้างครับ ได้มาร่วมเทศกาล หรือไม่ได้มาทริปกับผมก็แล้วแต่ แต่ก็อยากให้ได้มาชมบารมีพระองค์กันครับ
तू गिरिजात्मका पार्वती नंदना, तू वक्रतुंड तू मोरेश्वरा, तू गिरिजात्मका पार्वती नंदना, सारा सृष्टीचा निर्माता तू मोरया. आम्हा
ก็ต้องขอขอบคุณกาก้าบาสกามาทรี เป็น chairman หรือเจ้าของสถานที่แห่งนี้ และคณะเป็นอย่างมากครับ ต้อนรับเราเหมือนครอบครัว และให้สิทธิ์ความคิดกับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการจัดสร้างซุ้มในครั้งนี้ ในเทศกาล Ganesh Chaturthi ปี สองพันยี่สิบสาม อย่างยิ่งใหญ่ และมาพบความงดงามของ Pikanesuan Cha raja Pandal ในเทศกาล Ganesh Chaturthi ปี สองพันยี่สิบสาม กันนะครับ
आला, माझा मान खुर्दचा वरद विनायक आला, माझा मान खुर्दचा वरद विनायक आला, माझा मान खुर्दचा वरद विनायक.
และนี่ก็คือความสำเร็จนะครับ ในการสานต่อความตั้งใจนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จริงๆ เราจะสร้างพันดาวเนี้ยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ แต่ว่า จากสถานการณ์โควิด นี่คือความตั้งใจที่ผมและทีมงานนะครับ ต้องบอกว่าถ้าไม่มีอาทาราอารยะทราเวลไม่มีวิกกี้ พี่พายอเดชนะครับ ยากมากที่จะเกิด การสร้างพันดาว Pikanesuan Cha raja ขึ้นมาแบบนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้จองทริป รีบหน่อยนะครับ ปีนี้ก็น่าจะจัดหลายคันนิดนึงเพื่อให้ทุกท่านได้มาร่วมนะครับได้มาร่วมได้เป็นเจ้าภาพ ด้วยการส่งเสด็จเป็นเจ้าภาพในการสร้างองค์พระพิฆเนศถือเป็นครั้งแรกนะครับของ ของคนไทยที่ได้มาสร้าง Pandal แบบนี้นะครับก็มีความปิติใจและมีความสุขมากนะครับงั้นเดี๋ยวก็เราเจอกันที่มุมไบอินเดียนะครับในเทศกาล Ganesh Chaturthi สองพันยี่สิบสามนะครับกับริวัปปะโมเรีย
माझा मान खुर्दचा वरद विनायक आला, माझा मान खुर्दचा वरद विनायक आला.